You know, แกดักเลยเลเด็กว่าหานี่แบบลาเมตะเกวที่ดันหักเลยมุโคตรเกวมั้ง แกที่ดันหักเลยมุโคตรเกวฮะเตอคีเตอ
ขออย่าหายแล้ว
โอ้เน่เน่เน่ดักเลยหาลาเมจันนะ
จะไม่ว่าอย่าหาเนี่ยจะมีจะแบบวิอยู่นี่ค่ะ
เน่ จ้ะเมีย
จะมี
นั่นเนี่ยหาเสียจันนี่ละมั้ง
ลอคีลี
บ้ามาโลนะโอ้ดดูอยู่ตะเลยบ่หาเนี่ย
ป้ามาโลเว
เอตะเลยบ่มึงหาเนี่ยยังมาโลดักเลยเอพอดูพ่อ ยังมาโลดักเลยมาตะเลยบ่มึงหาเนี่ย ตะคิดเนี่ย เอตนาคาตะคันนี่ดูตอตอนะดักเลยหาท่อเรา เดเลยแต่ตะเปนเนี่ยจะนึกเบื่อ
เดี๋ยวไปคิดสิเราดูบ้ามาแม่ช่วยนี่ฮัลโหล วอนี่ฮัลโหลก็กันเด็กปะ <laughs> ก็ได้แค่นี้ปโอ้ไว้ได้เลย
แค่คันนี้บ่เลยเด็กว่าบ่เนาะ
โอ้แล้วก็จะอยู่ใส่เนาะ
โอ้เลยมาใส่โกมาเนาะ โอ้เลยมาใส่โก มาใส่โกนี่ไงเนี่ยไอ้เกลืออะไรตาตาวิดาว่ะเกราจุตรามือเนาะทอดจนนี่มือว่ะ เกราจุตรามือเนาะแกโอ้คันนี้ดู โอ้ดามันหนึ่งเด้โซเด้เนาะ
ป่วยเนาะ สอนหนีแล้วเนาะ
เนี่ย ว่าจะเจ้าติญาตลอดได้ว่าดูมีโดตาตาเลยละมั้ง
Yeah.
ติญาด้านมีโดละเล่นยาชาได้ขวดชีตะชีบ้าละกันนี่เกลอตะชีบ้าลิ
<laughs>
ได้ปะเปิดทอกเลยนะ เตราไม่ตั้งเปิดทอก ตะชีบ้าไหมอ่ะซา
มินี่อ่ะเนาะเมื่อ
ซาลาไม่ยา เนี่ยเล่นยาเนี่ยซาลาไม่ยา
เด็กรอใต้เนาะ
แล้วเนี่ยละกีจี
อ๋อคันนี้อารักเย็บอ่ะ
แล้วก็โซ่เปิดท่าแต่เลยนุ้ยเทียบเนี่ยแหละแล้วเนี่ยโซ่จะเลยมาเย่ชี
อ๋อ เนี่ยแต่ไม่ยาเนาะ น่าจะนี่ล่ะท้อเย็บอ่ะ
ท่าหรือเปล่าตอนนี้ล่ะ
อ่าคุณเนี่ย
ท่าหรือบุหรือเปล่า
ไม่ท้อดีดีดีว่าดอก
เมท่าเนี่ยพอดังเรามาได้อะ
เนี่ยเราได้ว่าละ
เมท่าเนี่ยอย่าพอหลีกเรามาได้อะ
อะไรนะตาบุ
ปกติใส่เนาะ
ตาบุตาเดียเลย
มือ เอาไว้ได้เนาะ
ตาเดียเนี่ยจะให้โทษนะ แต่เปลี่ยนตาก็ตาแค่เลยนะบึ้นะบึ้บาดิ เขารู้ละ
ปอเราซิมนะเนี่ยปะบ้าขี้แล้วปะโมโอเมียตะบลอชิคิชิเมีย
อ๋อ
ปะแกว่าจูพูเอ็นว่าน้ำมันน้ำเจนี่มา
อ๋อ อ๋อแค่บาเจอพวก
ว่าตาดูสู้ดูสาโอ้ย
รามือเนี่ยแต่ปลาเราจะ เลือกบาเจอพูดไงอัตตาแต่ปลา
พี่ยะ
ฮะ
บาย
แต่บ้านั่นแต่ละบ้าว่าแล้วตามยาแล้วตาละคีดูแล้วตาละคีดูแต่มาคลุกีบ้า ในมีที่มีเยอะแล้วยังไงเนี่ยมึงได้ปลาปลาตาเจ้า
Sorry นะ
มา ปลาปลาตาเจ้า ถ้าตัวยังฮะเกโอ้ไปไปแล้ว
ให้กี่คันนี้แหละ
ฮะเกแค่นี้ล่ะอ๋อฮะเกมัมได้ด้วย
เดี๋ยวให้กี่ใครอะ
ฮะเกหาละกว่า
เดี๋ยว တို့စီဘူဘူရင် တဘာ လာမနဲ့
ဒို အပလာဖာ ကြီးလိုက်ဒါလေတတ်ပွင့်နေကြတာငကဘူး
เดไปคิดสิเราดูบ้ามาแม่ช่วยนี่
ဒါချလဲနေတဲ့ပတိလာနေတာပမန်ဘူးအဘလာမတော်တာခိုင်မမနော်
မမ
တတ်ပွင့်နေငကဘူး
ဒါပတိဘာဘာပတိဘာခိ စီလာ
ဒါ မီမီမလာလီလာချလဲမတီလာကျေဝနာက ဒီ
အမ လီဖောခလာရင်
နေဖုန်နေဝါရဘာရဖာမှုနော်ရရ
ဝိုင်းတော့
ချလိုက်
ဝိုင်းမီ
အိဒါခလိုက်မဲ့ဘူးအနဘဘူးပဲနေ
这他妈的拜，那可以买这拜。
ဒီလက်ချက်ကပေါ်ဘူးနေ
哎，
一个一个就是那个我看。
အဲ့ စကနေတော့ကနေအေး
ဖမဝါလည်းပြောရခနော်
ဖလာဒီခွာရတဲ့လေသတ်တော့တာ ပေါ်စားကြတယ်
一九这色七，
เออให้ดูกว่ามือ
啊，给他一九这色七了，一来不要要靠那包这个这个也吧，然后不要一个呀鬼，
ဒီရင်ဒီကအာ
进了里这不叫他们。
ဒါခ လနေက နော်မင်း
ได้กี่ร้อยสี่หรอ
ရကီလာခနေလား
คันนี้กี่ละ
ဟမ်ရကီလာဟာလောက်ကွယ်ဟဲလာဟာလောက်ကွယ်ဟဲလာအောက်လောက်ကွယ်ကွယ်တေလေတဲ့ဝမဒါခိုင်ဘူးဒါခိုင်
นี่
ကိထောဒရတဲ့ ဝီတဲ့ကဲ
เพียวเลียตอนนี้ เพียวนากีเมื่อไหร่กว่ากว่าไม่บบู
အမီသမီ လာလီနော် မီသမီလာလေလညာတယောဆောင်ချနနာတယောဆောင်ဝမမနနနတီတော့ဝါရရရရတဟနေဝတီလေဒီဖွဲ့စင်းနေတကကတဲ့အဲ့အဝဲလေတာတကလန်မနော်
ความยอนมีจะมีรถได้กี่เจีย
အော်အော်
คนเนี่ยว่าโอ้
ပါတ ရီဝဲပ ရာပရာကိုရရီဝီယာရမ
ปีดิ พี่ขอ
ဝီမြအော်အော်မနာ
พี่ขอ
ဒါခိုင်ဘူးကဒီအော်မေကနော်ဟိုတို့
ยอขี้ขอ
ဒီကမလောပါကြမ်းကြ
เออ
အေးလာမနာ
ลำมี
လာအော်မနာရတာမလာကြလဲကွန်ရဒီနော်
อืม จะรับบุยหรืออ้อบุยน่ะ
ယဘူးပါရရမနဘူးပွတ်တယ်လောရတဲလောကွယ်ပါ
ไม่บุญปัวเตอร์กี่มาตบะ
မဘာစေပါ
ไต
မဒါခလေ
แต่เคยเจ้ามึง
ဝါဆိုရနေနော်အော်ဘောလာလောကောရောတတဲ့တဲ့နိုခဲလာခေဝဲလေကူလေနေပါချစ်ဘွန်နာတိုလေလေ
ตำรวจเขาละมั้ง
အာ အော်အော်ဘောနော်ရာမရာမတဲ့ခနင်းတိုလိုရပ်လေလို့လေ
จะสรุปละ
ဟွန်းတေပလာမနော်ရချနာမနော်
สรุปละบ้า
တဲမနော်
บ้าไป
ကျုံနေတော့
ปตาจุ
ကျုံနေလေ
ไม่ใช่
အော်နော်တာနော်တာတပူချိုအော်ပစီဘလနဒိုမာလဟီလာဒါလေပွာခလူတဲ့ဖာမောနော်ဂေလီဂေလီတောက်လူပါတော့နော်နေနာမခစညာနတလရာမေတရာမူဟာဒီတေနာဝီလမီယာကတိတရာမူနေတေနာဝီလမီယာအပလီတေပလေနေဝနာနိုင်နိုင်နေပလီတေပလေဝဘာတဲ့နိုင်ဖတ်ချိုင်မေပေါ်ဒူနေပါ พอดูปลีแต่เปล่าไม่ดักเลยตักขีกได้เลยตลอดเลยเลยบัวมาไว้เลยกันหรอจานนั้นเราไว้
พอเราวีดิ เมีย
เธอเกจีวิดาจู
อีเลยถูกรับยาดูเนาะอีพอดิ มัวแต่ที่มูตนาว่าจุโพเต้ามูเนาะเจ็บ
อ่ะแต่บ้าข่าวแต่ละปัจจุบันเจ๊กูเกลียวอ่ะ
นี่เก็บไว้
ธนาคาร เว้ยตะคันนี่ เว้ยธนาคารไม่กล้าตะคันนี่เละๆทั้งหมดเอ๊ะกะจ้า
อีโอ้ยหรอ
เนี่ยตะคันนี่ได้ธนาคารได้ต่อๆแล้วเนาะมันไม่
อี
อย่าใจเลยอย่าใจ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยพ่อกินเท่าเนี่ย พ่อกินเท่ามั้ง เอธนาคารตะคันนี่ดูต่อๆนะดักเลยหาท่อเรา อย่าใจ
อีเออว่าใส่กัน
นี่หาท่อเราอย่าใจนะ
ว่าเลยดูรักก่อน นี่เนาะสิกาทับเนาะ
จานาละจานาละที่ชาละในบักเกวันยอเล พัทิชาไง
พัดกินเถอะ
อ๋อจานาจานาจานา เนี่ยดอเต็มเดี๋ยว
เป็นไงยมวยลีแล้วตอนนี้ยมวยลี
มวยวะ
มวยมามาเลย จะเกิดจะเกิด เฮ้ยออราวิลิโอดาบากีแล้วเนาะ โนโพโนโพ
ลำมันร้อนบูเลยเหมือนกันเลย พี่น้องแกดักเลยเลเด็กว่าหานี่เบียลาเมตะเกวติดันหักเลยมุโคตรเกวมั้ง แกติดันหักเลยมุโคตรเกวฮะเตอคีตา
อ๋ออย่าหายแล้ว
โอ้เน่เน่เน่ดักเลยหาลาเมจันนะ
อย่าหายนี่จะมีจะแบบวิอยู่นี่ค่ะ
เมีย นั่นเนี่ยหักได้จังนี่ละมั้ง
ลอคีลี
บ้ามาโลนะโอ้ดอดูอยู่ตะเลยบ่หาเนี่ย
บ้ามาโลเว
เอ้ตะเลยบ่มึงหาเนี่ยยิงมาโลดักเลยเอ้พอดูฟ้า ยิงมาโลดักเลยมาตะเลยบ่มึง อ๋อ มาจ้ะ เอ้ย เลยได้ ตาเนี่ย bao có chưa mình
Bao có được.
เออ
จะได้ทำหมด
อีใจเตอคิตเตอร์ผมเนี่ย
พอเรากว่าดิ มันบ้าอ้วน
เตอคิตเตอร์เนี่ยผมเนี่ยเราตำรวจเขาเนี่ยบ้านเตอเนี่ยโอ้ เออจ้ะเนี่ยอีขาดิเนี่ย อะไรหาดิล่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
นี่มาไม่ว่าจะตะคร้าจะข้อ
<laughs> အမေနမရနမရနော်အပေတော့ခု ကြမြ
เออ အပေတော့ခု ကျ
မရ အဝဲစီ အဝဲစီ
นี่เลยที่มา อย่าข้อเนี่ยตัวใจวะ ตัวใจวะ
ใจมั้ย
ข้อนั้นลงรู้แล้วอยู่ฉันมาแจ้งได้อยู่ข้อวิบัติได้อยู่ลงรู้แล้วอยู่น้ำบัตรว่าได้จอได้
โอ้หัน
Yeah.
เออบ้าป่วย
อันนี้ดูตาได้ตักเลยดู ใช่ละ
တ မီကြကြနေမှာကြ ကြအေးလော
พอดู Dah Klay Eh Soe มันจมจากนั้นเปิดเลยจ้ะ
ချမ်း
เดี๋ยวนี้เนาะ
မစားအေးချရတဲ့
ကလာလေနော်
SD Chai Family ฮัลโหลกว่านะ ทีนี้เราไว้ด้านนี้คันนี้ปกติมันเนี่ยมาประหยัดบ้านเลยใช่ไหม ไม่ป่าไอ้ดอกที่จะแหละ
You could rock a dai get to the ya ku
Aku bagi balik kada weh gua mau.
Asai ku.
เอ้มาอยู่ชั่วโมงเนี่ยทีนี้ว่าปะใต้จะได้ทีนี้ไม่ปกบ้านเลยจะเลยจะเลยจะเราเนี่ย ทีนี้บ้านเราปกบ้านเลยแล้วกลัวเลยบ้านละเนาะตับเลือผ่านโดเลย ตาฮิกิฮิบาดอดูเทเล YouTube เมล Facebook เมก ปกสาวเก ตอมูเนี่ย แต่ที่ยังเดือ
你个这有啥？
สลายมือนึกบ้าไม่เล่ตะกะ
吃来มือ 吃来มือเล่นจ้ะ
เล่เช็คลายมือนึกไว้นะ ปั๊มเดือบ้ามาไว้แกเช็คลายมือเนี่ยครับเลย
ลูโซมือ
เอาไว้เนี่ยไม่มาเตียวซองเนี่ยฮอตเนี่ยวะนะ ว่าฮอตเนี่ยดิเล่ตะกะ
ดอกบ้านเลยเขาจะนี่บ้าง
เนี่ย
อ๋อเมพลากุย
ฮอดิเช็คละฮอดิ
ข
ဒီတော့တာရကနေတဝင်းနာနေမချုံမလာဒီမတူပါကြလဲ
เออเขาไม่มาแล้วเริ่มจ้ะ
ไม่
อ๋อไปแกเล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำอ่ะ
อินใบยาอ่อย
เล่นน้ำ
ยาริว่ามีมาริยใส่ฮอริว่าบ้าปะหอย
ใบยา
นะ ปกษาดูตามูนะก็ปเมคลมันนะตามูนปมาเลปีละนะไม่อีกบ้าแกสลาแกลุสัวดันที่คอมเมลตีละนะ
ตอนไหลดูหลอดที่ไอโรมไหม
เออ ยาเนี่ยบ้าไม่อารมณ์แม่ละนะแต่ไม่สุบแม่บ้า โอเคเราชอบว่าอีกคันนี้อยากไปชี้นะโว้ได้ เบอร์ดูพากิกว่าตาดอตาลาไซอะ ตาดอตาลาไกล ตาดอตาลาไกลนอกจากเนี่ยดักเลยได้แต่ไม่คืนเนี่ยเดี๋ยวเรากินเนี่ยสู้เนาะมันบ้าป่วยว่ะ
โอ้ย
นะบอกเลย
โอ้ละ
โอ้อ๋อเออตับเรือเราไหมยะ ဒါအိုးလေလာမဲလေဟီတက်တင်မာမ
ဘာလာတချီ
လန်ဒီလေမာဘာချာတခနဲ့ကဝကြဒီလာမကဲဘာခလည်းဘလော့ဘာတော့ကပတူထဲလာနော်တနည်းဟဲလောဟာနော်ဟဲလောဟာကမဒါခလေဘူးတတီဒါတကလဒါလည်းဘူးနော်ခဝဲโอเคကျလာကျလာခုဟာကလေးလေပကဘိုင်ဘိုင်ပရိုက်ဒါ
ကျဲတော့ မောနော်
နော် ကျဲလာမောအီဘိုင်ဘိုင်အီဘိုင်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 ကောဘိုင်ကော
ဘိုင်ဘိုင်နော်ကကီလော။